สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียน และชาวกัมพูชา หลังจากคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชา ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมถึง 8 ชนิดกีฬา รวมถึงกีฬาฟุตบอลด้วย ในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยนี้ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของมหกรรมซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เมื่อคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชา ประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน 8 ชนิดกีฬาแบบกระทันหัน รวมถึงกีฬาฟุตบอลชายและหญิง ซึ่งอยู่ในสายเดียวกันกับทีมชาติไทยด้วย โดยพวกเขาให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ ซึ่งอยู่ในช่วงที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวได้สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ยังมีรายงานว่านักกีฬากัมพูชากว่า 300 คน เข้าพบรัฐมนตรีกีฬาเพื่อรับโอวาทก่อนเดินทางมาที่ประเทศไทย แต่การถอนตัวเฉพาะกีฬาประเภททีมนี้กลับทำให้จำนวนผู้เดินทางลดลงอย่างฮวบฮาบเหลือไม่ถึง 100 คน แม้ประเทศกัมพูชาจะยืนยันเข้าร่วม 13 ชนิดกีฬา เช่นว่ายน้ำ กรีฑา อีสปอร์ต เทควันโด และวอลเลย์บอล แต่การถอนตัวครั้งนี้ถือเป็นผลกระทบครั้งใหญ่ต่อโครงสร้างการแข่งขัน โดยเฉพาะฟุตบอล และอาจทำให้โปรแกรมการแข่งขันหลายรายการต้องปรับเปลี่ยนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนพิธีเปิด นอกจากนี้เหตุการณ์ยังสะเทือนถึงภาพรวมในการจัดการแข่งขันซีเกมของประเทศไทย เพราะมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว และยังทำให้เกิดคำถามต่อว่า แท้จริงแล้วกัมพูชากังวลด้านความปลอดภัยมีน้ำหนักมากเพียงใด หรือเป็นเพราะปัจจัยในประเทศของกัมพูชาเอง การถอนทีมแบบเร่งด่วนนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนทั้งภูมิภาค เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนและชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันไม่น่าจะมีอะไรนะ ถึงพวกเขาเข้าร่วม กัมพูชาก็ไม่ใช่ทีมที่ลุ้นชัยชนะอยู่ดี พวกเขาก็เหมือนทีมไม้ประดับเท่านั้น จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศกัมพูชาเป็นอะไร ทำไมพวกเขาถึงพยายามสร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลา นี่มันส่งผลกระทบต่อหลายประเทศ เพราะโปรแกรมการแข่งขันมันถูกจัดขึ้นมาแล้ว จากฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นักกีฬาของกัมพูชาก็เป็นพนักงานออฟฟิศเท่านั้น พวกเขาไม่ค่อยมีเวลาฝึกซ้อมสักเท่าไหร่ จะถอนตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะกีฬาของกัมพูชายังไปไม่ถึงกับคำว่ามืออาชีพเลย จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่า กีฬาซีเกมก็เป็นเวทีเพื่อหาประสบการณ์ของนักกีฬา จะแพ้หรือชนะมันก็เป็นเรื่องปกติสำคัญคือเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไร ไม่ใช่ถอนทีมหนีปัญหาแบบนี้จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศกัมพูชารู้ดีว่าถึงพวกเขาเดินทางมาแข่งขัน พวกเขาก็ไม่มีทางลุ้นเหรียญอยู่ดี ดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเงิน จึงไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันจะดีกว่า มันจึงเป็นแบบนี้จากเวียดนาม
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง 12 ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา 1,950 บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ 1,650 บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันสมแล้วที่เป็นกีฬา Holiday Fair ของอาเซียน รวมเรื่องแปลกเอาไว้ที่เดียวเพียบเลย ตั้งแต่การแข่งขันครั้งที่แล้วที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ มันคือหลุมดำของโลกกีฬาอย่างแท้จริง จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมฟุตบอลกัมพูชาตรงนี้ว่า ฉันยังเห็นความเคลื่อนไหวของนักกีฬาฟุตบอลU22 ของกัมพูชาอยู่เลย ว่าพวกเขานั้นเตรียมตัวบินมาไทย แต่ประกาศแบบนี้ฉันคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับนักกีฬาที่มีความตั้งใจสักเท่าไหร่ จากลาว ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า กัมพูชาชุดU22 ก็มีความแข็งแกร่งอยู่นะ แม้แต่ทีมชาติไทยเจอก็อาจจะไม่ได้กินง่ายๆ ผมคิดว่าพวกเขาคงกดดันจากอะไรบางอย่าง เดี๋ยวก็คงจะกลับมา แต่ถ้าไม่กลับมาคงต้องย้ายทีมจากสาย C มาแข่งขันแทน มันก็พอจะแก้ปัญหาได้บ้าง จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเหตุผลของกัมพูชาในเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่างบประมาณของทีมชาติกัมพูชาจะหายไป ตั้งแต่ซีเกมครั้งที่แล้วที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ แล้วพวกเขาจ้างนักกีฬาต่างชาติมาแข่งขันแทนคนกัมพูชา มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาไม่เดินทางมาในครั้งนี้ จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่า นอกจากกัมพูชาจะถอนตัวจากการแข่งขันแล้วฉันคิดว่ากัมพูชาควรถอนตัวออกจากอาเซียนด้วยนะพวกเขาคงไม่เหมาะต่อการเป็นสมาชิกอาเซียนจากฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า สงสัยว่ารัฐบาลกัมพูชาจะไม่มีเงินส่งนักกีฬามาแข่งขันซีเกมครั้งนี้เพราะพวกเขาใช้เงินหมดไปกับสงครามหรือไม่ก็ใช้เงินหมดไปกับการขุดคลองหมดแล้วจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า จากผลงานของทีมชาติกัมพูชา U17 ที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้ทั้ง3เกมพวกเขาคงประเมินกันได้ว่าไม่ควรส่งชุด U22 มาแข่งขันซีเกมครั้งนี้จึงทำให้ถอนทีมออกไปแบบนี้จากอินโดนีเซียความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงกัมพูชาในเรื่องนี้ว่า และแล้วกัมพูชาก็สร้างปัญหาขึ้นอีกครั้งฉันจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยถึงไม่ชอบคนกัมพูชาเพราะพวกเขาดูเป็นกลุ่มคนที่เอาแต่ใจตัวเองสุดๆจากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ากัมพูชาคงจะถอนไปแต่กีฬาที่พวกเขาไม่มีลุ้นเหรียญรางวัลหรือต้องใช้งบประมาณในการเดินทางสูงแต่พวกเขาก็ควรแจ้งตั้งแต่แรกไม่ใช่ใกล้ๆวันแบบนี้จากมาเลเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียนโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าโปรแกรมจัดการแข่งขันก็จัดขึ้นหมดแล้วแต่ดันถอนทีมแบบนี้มันก็ยังไงยังไงอยู่นะกัมพูชาแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้สำหรับการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านแบบนี้จากเวียดนาม ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาโดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนแรกเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามันถูกต้องแล้วที่นั่นไม่มีความปลอดภัยอะไรเลยเพราะฉันกลัวว่านักกีฬาของเราจะถูกทำร้าย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทีมฟุตบอลไม่เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ดังนั้นเราควรเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกระชับมิตร U22 แล้วเชิญทีมจากยุโรปมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วย มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า นี่ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับกัมพูชาแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เราควรถอนทุกกีฬาเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาของเราทุกคน มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อการจัดการแข่งขันของไทยในครั้งนี้ว่าการจัดการแข่งขันของประเทศไทยไม่มีความเป็นมืออาชีพที่นั่นไม่ปลอดภัยมีทั้งน้ำท่วมรถติดผู้คนก็ไม่เป็นมิตรมีแต่เสียกับเสียถ้าเราส่งนักกีฬาของเราไปร่วมแข่งขัน มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องนี้ว่า ฉันรู้สึกสงสารนักกีฬาฟุตบอลของกัมพูชา ที่พวกเขาตั้งใจฝึกซ้อม และเตรียมตัวไปแข่งขันซีเกมครั้งนี้ แต่กลับต้องถูกยกเลิก ฟุตบอลของกัมพูชาจึงไม่พัฒนาเหมือนกับผลงานของ U17 ที่ไม่ชนะใครเลย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่า กีฬาชนิดอื่นๆ ฉันก็พอเข้าใจในการตัดสินใจแบบนี้ แต่ทำไมฟุตบอลถึงถอนทีมแบบนี้ล่ะ นักกีฬาของเราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี รัฐบาลก็มัวแต่เอาเงินภาษีของคนกัมพูชาไปทำอย่างอื่น จึงไม่มีเงินส่งนักกีฬาไปพัฒนาสักที มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมาก นี่ก็แค่รายการซีเกมเท่านั้น มันไม่มีอะไรน่าสนใจ แถมเจ้าภาพเป็นไทยอีกด้วย พวกเขานั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ในช่วงเวลาที่พวกเขาจัดการแข่งขันซีเกม กัมพูชานั้นจะต้องหาแมตช์การแข่งขันดีๆ ให้กับทีมชาติกัมพูชา จนหลายๆ ทีมในอาเซียนจะต้องอิจฉาพวกเรา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน และชาวกัมพูชา หลังจากคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชา ประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน 8 ชนิดกีฬา ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ